สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มซำต้องอีกครั้งนะครับ วันนี้วันเสาร์ กับวันเสาร์ครับ <coughs> บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ เกาหลีสั่งนอน ไปครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปดาดฟ้า เบิ่งเขาเฮ็ดหยังอยู่เทิง เขาทำอะไรกันอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปดูครับ ตึงๆ ตั้งๆ ขึ้นไปดูนะ ข้างบนเขาทำอะไรกัน ฟ้านอนอยู่ชั้น 5 ครับ ตึก โอ้ อันนี้ห้องซักผ้านะครับ โอ้ พี่ยังกินเสียงเปลืองฝรั่ง ฮะ
โอ้ย นี่
ว้าว โอ้ ทำความสะอาดเตรียมรับงานออกมาแลงไง นะครับ มาดู นี่ครับ ห้องครัวจัดทำเองนะครับ มีเตา มีเตาอบ มีเตากระทะ มีหยัง หม้อหุงข้าว ตู้เย็น สองตู้ครับ เตรียมการมื้อแลง มีรายการนี่มื้อแลง ใครรายการใคร รายการใครกันแหละ โอ้ โอ้ ซักผ้าห่มไว้อะ แห้งไวอยู่ แห้งแล้ว เพราะว่าแดด เพิ่งตื่น โอ้ กินข้าวยังล่ะ
กินแล้ว กินครับ โอ้ย
โอ้ ว้าย ปลอกหมอน
นอกใจเลยวะ
ปลอกหมอนหล่นนี่นี่มาเนี่ย มีซักไหมนี่ หายละ อะไรมันเหี่ยวะ
ร่วงวะ
เออ มันร่วง เดี๋ยวซักใหม่ละ อันนี้ก็หม่องไว้เสื้อผ้าเฮ็ดงานเนาะ ขอเขาเอาเต็นท์มากาง ไว้เสื้อผ้าทำงาน ตากผ้าได้ด้วย เออ จะได้ปั่นใหม่แล้วครับ อันนี้ ได้ปั่นใหม่ เปื้อนละ โอเคครับ ครับ เรากลับมาที่ห้องซักผ้านะครับ นี่ เอาผ้า ไอ้หมอน ปลอกหมอนมาซักใหม่ครับ ตรงนี้ก็จะล้างจานล้างอะไรกัน ล้างถ้วยล้างชาม นี่จะเป็นพวก น่าจะเป็นเครื่องต้มน้ำอุ่น ไว้อาบหน้าหนาวนะครับ ก่อนไหนนี่ นี่จะเป็นดาดฟ้านะครับ ถือว่า วันนี้บรรยากาศร้อนแต่ไม่มีแดดนะครับ นู่น ดูครับบรรยากาศ บ้านเขา ตรงที่ผมอยู่นี่จะเป็นโซนนะครับ แถวนี้ จะเป็นโซนท่องเที่ยวร้านอาหารเยอะนะครับ ซอยเนี้ยนี่ซอยผมอยู่ในข้างล่างนี่ยิ่งเป็น พวกร้านอาหารร้านอะไร ผู้บ่าวผู้สาวเกาหลีนี่เต็มหมดแล้วครับกลางคืน นู่นครับมีโรงแรม ตรงนั้นเป็นโรงแรมพวก ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนทัวร์โรงแรมพวกทัวร์พวกอะไรมาลงนะครับ นี่ที่เห็นเนี่ย เป็นโรงแรมเป็นเหมือนทัวร์เป็นอะไรมาลงนะครับโรงแรมเนี่ย บ้านเขาภูเขานะครับภูเขาส่วนมาก ภูเขาล้อมรอบครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขา เป็นตึกเป็นเมืองอยู่กลางภูเขานะครับ ครับบรรยากาศ ดาดฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำกินกัน ห้องครัวคนไทยกันครับตึกนี้อยู่มีเกาหลีด้วยนะครับ อยู่ชั้น5ก็อยู่ชั้น5ชั้น4ชั้น5นะครับ คนไทย เรามาดูแปลงผักเรา เป็นยังไงบ้างอ๋อตรงนี้เป็น มีสะระแหน่ครับมีพริกเนี่ย นี่กะเพรา คนใหม่เอามาจากไทยนะครับ กะเพรา กำลังขึ้นเลยกะเพราป่าโอ้แก้วจะได้น่าจะได้กินก่อนหนาวอยู่นี่หนึ่งต้น กะเพรามีโหระพาเอา ใส่ผักใส่อะไรผักแพรว อันนี้ก็กะเพราป่าเหมือนกันครับ ย้ายจาก ตรงนี้มาลงตรงนี้ กำลังขึ้นครับน่าจะได้กินก่อนหนาวอยู่ถ้าหนาวมานี่ตายหมดนะครับนี่ไม่ได้กินนะ ต้องได้กินก่อนอันนี้ใบ แมงลักหรือเปล่านั่นแหละ นี่ผักชีลาวกำลังขึ้นนะครับ ซื้อเมล็ดมาขึ้นช้าหน่อยนะครับพวกนี้ ซื้อเป็นต้นมาปลูกเอา นี่ก็ กะเพราเหมือนกันจะขึ้นไหมเนี่ย อันนี้ก็กะเพรานี่ <laughs> กะเพราใบอย่างใหญ่เลยกะเพราอะไร ใบใหญ่มากเลยนะครับตัวกะเพราตัวนี้ หอมๆนี่ต้องทำตอนเย็น ทำเมนูผัดเผ็ดอะไร ก็ช่องหนุ่มซำต้องนะครับเขาจะเริ่มกลับมาทำคลิป <laughs> หลังจากมาเกาหลีได้ประมาณ1 ปีครับครบปีครับ ครบปีเดือนพฤษภาเมื่อกี้เองนะครับ ครบปีแล้ว แล้วก็เจออะไรก็จะถ่ายการใช้ชีวิตกันอยู่ยังไง ใช้ชีวิตในเกาหลีนะครับ ถ้ามีช่วงจังหวะก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศครึ้มๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ